สำนักช่างวรรณกรรม ประกาศเกียรติมกุฏ อรฤดี นักเขียนช่อการะเกดเกียรติยศประจำปี 2553 ท่านนักเขียนนักอ่าน ท่านที่มาเป็นเกียรติในงานชุมนุมช่างวรรณกรรมประจำปี 2553 คำว่านักเขียนช่อการะเกดเกียรติยศ คือการมอบเกียรติให้แก่นักเขียนนักประพันธ์ ผู้มีผลงานเป็นเด่น ในการสร้างงานเชิงคุณภาพ ว่าไปแล้วการมอบเกียรตินี้มีที่มาจากรสนิยมส่วนตัวของบรรณาธิการช่อการะเกด เหมือนเช่นการพิจารณาเรื่องสั้นช่อการะเกดในขนบสามแฟ้ม คือผ่านเลยผ่านรอผ่านเกิด แต่การมอบเกียรตินี้ แม้นเริ่มต้นจะเป็นรสนิยมส่วนตัวก็จริงอยู่ แต่ก็ถือเป็นการเลือกสรรที่มาจากการเฝ้ามองบุคคลนั้น ว่าเป็นของจริงในวงวรรณกรรม ระยะเริ่มแรกของการมอบเกียรตินี้ ได้พิจารณาเอาจากอาวุโสของผู้สร้างงานที่มีความเป็นเลิศในทางของงานเขียนเรื่องสั้นเป็นหลัก ต่อมาได้ขยายวงไปถึงทางงานเขียนประเภทอื่นด้วย โดยไม่ได้จำกัดเฉพาะทางของเรื่องสั้นไว้เพียงอย่างเดียว ถ้าเป็นบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับรากเหง้าในเชิงประวัติวรรณกรรม แม้นพวกเขาจะถูกลืมไปแล้วเพราะไม่มีผลงานต่อเนื่อง แต่ในรสนิยมของสำนักช่างวรรณกรรม ถือคติเสมอมาว่านักเขียนเก่าไม่มีวันตาย ดังนั้น คำว่านักเขียนช่อการะเกดเกียรติยศจึงเป็นเหมือนเกียรติที่เรียกกันว่า Lifetime Achievement Award กล่าวคือพยายามเพ่งมองไปที่ภาพรวมของนักเขียนนักประพันธ์ผู้นั้น ว่าเคยมีความเกี่ยวข้องกับวงวรรณกรรมมามากน้อยเพียงใด ซึ่ง นอกจากจะมองหาความเป็นเลิศในเชิงการเขียนการประพันธ์แล้ว ยังมองหาบุคคลที่ใช่ ในความมีศักยภาพบางอย่างด้วย แต่จะไม่ใช้มาตรฐานทางศีลธรรมใดๆมาเป็นตัวตัดสิน โดยคำว่าใช่นั้น จะต้องให้ความหมายได้ทั้งในเชิงประวัติผลงานและกิจกรรมเกี่ยวเนื่องต่างๆที่แสดงความเป็นคนวรรณกรรม นักเขียนช่อการะเกดเกียรติยศในฐานะการประกาศเกียรติประจำปีของสำนักช่างวรรณกรรม ก่อเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2532 คือเกิดขึ้นในช่วงการกลับมาของช่อการะเกดยุคที่สอง โดยเป็นการมอบเกียรติแบบรสนิยมส่วนตัวที่เกิดขึ้นภายหลังจากรสนิยมรวมหมู่ของคำว่าศิลปินแห่งชาติ ที่ได้เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้ว 4 ปี นับถึงปัจจุบันนักเขียนช่อการะเกดเกียรติยศได้รับการประกาศเกียรติไปแล้วจำนวน 20 ท่าน คือ ลาวคำหอม อชัยวรศิลป์ สุวัฒน์วรดิดก อาจินปัญจพันธ์ เสนีสวพงศ์ รงวงสวรรค์ ประเสริฐพิจารณ์โสพล ปกรณ์ปิ่นเฉลียว วิลาศมณีวัฒน์ สมบูรณ์วรพงศ์ พินโยศรีจำลอง คำพูนบุญทวี รายชื่อเหล่านี้คือนักเขียนช่อการะเกดเกียรติยศในช่วงการกลับมาของช่อการะเกดยุคที่2คือตั้งแต่ปีพ.ศ. 2532 ถึง 2541 หลังจากนั้นช่อการะเกดได้เว้นวรรคไป 9 ปี ในช่วงนั้นแม้จะไม่มีนิตยสารช่อการะเกดแต่กิจกรรมของสำนักช่างวรรณกรรมก็ยังได้จัดให้มีอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นสัญลักษณ์หนุนเสริมให้วงวรรณกรรมบ้านเราได้ดำรงอยู่ในสถานะที่มีเกียรติ มีปัญญา และมีศักดิ์ศรี ในช่วงเว้นวรรคของช่อการะเกดยุคที่สอง การประกาศเกียรตินักเขียนช่อการะเกดเกียรติยศได้ขยายวงให้กว้างออกไปมากขึ้น กล่าวคือ มิได้จำกัดรสนิยมเอาไว้เพียงแค่ความเป็นเลิศในฐานะของคำว่าเรื่องสั้นเท่านั้น แต่ยังได้ปูพื้นที่ไปสู่คนวรรณกรรมในประเภทอื่นๆด้วย เช่น นักเขียนสารคดี นักเขียนความเรียง นักเขียนบทความ นักวิชาการ นักแปล นักหนังสือพิมพ์ที่อยู่ในแถวแนวของคำว่านักเขียนนักประพันธ์ รวมทั้งได้ขยายวงไปสู่คนทำหนังสือในฐานะบรรณาธิการคุณภาพด้วย ในช่วงเว้นวรรคของยุคที่สอง บุคคลผู้ได้รับการประกาศเกียรติในฐานะนักเขียนช่อการะเกดเกียรติยศมีดังนี้ สุลักษณ์ศิวลักษณ์ เสาบุญเสนอ ชนิดสายประดิษฐ์ แขณวังน้อย อาจินจันทรามพร และได้ประกาศเกียรติให้ปรีดีพนมยงค์เป็นนักเขียนช่อการะเกดเกียรติยศกิติมศักดิ์ในวาระที่ท่านมีอายุครบ1 ศตวรรษด้วย จนต่อมาเมื่อนิตยสารช่อการะเกดได้กลับคืนมาในยุคที่3เมื่อปีพ.ศ. 2550 ก็ได้ประกาศเกียรติดังกล่าวนี้ให้แก่ประกาศวัชราภรณ์ไพฑูรย์สุนทร และล่าสุดที่ช่อการะเกดจะขอเว้นวรรคไปอีกครั้งในปีนี้ก็คือมกุฏ อรฤดี ทำไมจึงประกาศเกียรติให้มกุฏ อรฤดี เพราะเท่าที่มอบเกียรติผ่านมาในฐานะของ Lifetime Achievement Award ก็เห็นมีแต่ลำดับอาวุโสของผู้มีรากเหง้ามาก่อนบรรณาธิการทั้งสิ้น แต่การมอบเกียรติในกรณีของมกุฏ อรฤดีครั้งนี้ถือเป็นข้อยกเว้น คือแม้ลำดับอาวุโสจะน้อยกว่าบรรณาธิการ แต่ถ้าเป็นผู้มีความริเริ่มบางอย่าง และเป็นผู้มีอุดมคติต่อสิ่งนั้นอย่างแรงกล้า การมอบเกียรติดังกล่าวก็ให้บังเกิดขึ้นได้ กล่าวคือเมื่อประกาศชื่อไปแล้วจะต้องไม่มีข้อกังขาใดๆจากสาธารณชนนอกจากคำว่าใช่ มกุฏ อรฤดีเป็นใคร มกุฏ อรฤดีเกิดเมื่อวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2493 เขาเพิ่งแสยิดให้ตัวเองไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา มกุฏเป็นชาวสงขลา เกิดที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในอำเภอเทพา เป็นบุตรชายคนสุดท้องในจำนวนพี่น้อง4 คน บิดามาจากเมืองจีนไม่รู้ทั้งภาษาจีนและภาษาไทย มารดาเป็นเจ้าของกิจการรับซื้อยางพารา มกุฏเรียนชั้นประถมและมัธยมทั้งที่อำเภอเทพาและอำเภอหาดใหญ่ จากนั้นได้ไปเรียนวิชาครูโดยจบเอกภาษาอังกฤษ ได้ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาขั้นสูงจากวิทยาลัยครูสงขลา เขามีนิสัยรักการอ่านมาตั้งแต่เด็กและจากนิสัยรักการอ่านมาแต่ครั้งเยาว์วัยนี้เองที่ทำให้เขาสนใจเรื่องการเขียน มกุฏเริ่มงานเขียนหนังสือมาตั้งแต่สมัยเรียนชั้นมัธยม เช่นเขียนกลอนส่งไปที่สถานีวิทยุวปท.5 และหนังสือรายเดือนของสถานีโทรทัศน์ที่หาดใหญ่ เขาใฝ่ฝันที่จะเป็นนักเขียนมาตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาที่วิทยาลัยครูสงขลา เริ่มเขียนเรื่องสั้นส่งไปตามที่ต่างๆอย่างต่อเนื่อง ครั้นเมื่อเข้ากรุงเทพ ก็เริ่มทำงานด้านหนังสือโดยไปสมัครงานทำวารสารการเมืองให้พรรคประชาธิปัตย์ เก็บรับประสบการณ์ทางหนังสือครั้งแรกๆมาจากนักหนังสือพิมพ์อาวุโสชื่อมานิตสังวานเพชร มกุฏเคยเป็นคอลัมนิสต์ประจำคอลัมน์ไม่เป็นภาษาให้นิตยสารกรุงเทพวิจารณ์ของสังพัฒโนไทย และเขาได้พบสนทนากับกรุณากุศลาสายก็ที่นิตยสารฉบับนี้ ภายหลังการยึดอำนาจตัวเองในปีพ.ศ. 2514 ของจอมพลถนอมกิติขจร นิตยสารฉบับนี้ได้ปิดตัวลง มกุฏจึงย้ายไปประจำกองบรรณาธิการลาลานาของบรรณาธิการสุวรรณีสุคนเที่ยง ผู้ใช้นามปากกาในฐานะนักประพันธ์ว่าสุวรรณีสุคนธา มกุฏไปทำงานอยู่ที่ลาลานารุ่นเดียวกับปกรณ์พงษ์วราภา ซึ่งในระยะนั้นต่างฝ่ายต่างใฝ่ฝันอยากเป็นนักเขียน และได้เขียนเรื่องสั้นส่งไปตามที่ต่างๆ ปกรณ์พงษ์วราภาใช้นามปากกาว่ากรไกรลาศ มกุฏ อรฤดีใช้นามปากกาว่านิพพาน หลังจากงานหนังสือที่ลาลานา มกุฏได้ทำงานให้กับนิตยสารอีกหลายฉบับ เช่นภาพข่าวญี่ปุ่น บางกอกรีดเดอร์ จนต่อมาได้ทำหน้าที่เป็นบรรณาธิการบริหารนิตยสารกลัดรายเดือน และได้ร่วมก่อตั้งสำนักพิมพ์ผีเสื้อและสำนักพิมพ์ในเครือ ผลิตผลงานคุณภาพทั้งงานเขียนและงานแปลตั้งแต่ในช่วงปลายทศวรรษ 2520 เรื่อยมาตราบจนปัจจุบัน เมื่อครั้งก่อตั้งสำนักพิมพ์ผีเสื้อ เขาได้นำเอาชื่อนี้มาจากนวนิยายเรื่องผีเสื้อและดอกไม้ที่เขาได้ประพันธ์ขึ้นเมื่อพ.ศ. 2521 โดยใช้นามปากกาว่านิพพาน ขณะนั้นเขามีอายุ 28 ปี ก่อนหน้านั้นเขามีงานรวมเรื่องสั้นเล่มแรกในชื่อจดหมายถึงเมาโดยใช้นามว่ามกุฏ อรฤดีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2516 ตามไปด้วยงานรวมเรื่องสั้นชุดต่างๆ เช่น เพลงนกเหยี่ยว 2519 และเปลวไฟ 2519 ภายหลังนวนิยายเรื่องผีเสื้อและดอกไม้ได้รับความสำเร็จแปลเป็นภาษาต่างประเทศและมีผู้นำไปทำเป็นภาพยนตร์จนได้รับรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้ว มกุฏยังได้เขียนนวนิยายขนาดสั้นไว้อีกหลายเล่มเช่นถนนดอกไม้ วันที่จากกันและสิ้นมรสุม โดยทั้ง3เล่มพิมพ์ออกมาในปีเดียวกันคือเมื่อพ.ศ. 2522 และในครั้งนั้นเขาใช้นามปากกาว่านิพพานเหมือนเมื่อครั้งที่เขียนนวนิยายเรื่องผีเสื้อและดอกไม้ นอกจากนั้นเขายังได้ใช้นามนี้เขียนนวนิยายอีกหลายเรื่องเช่นหากแม้นจะเอ่ยนามแห่งความรัก และปีกแห่งความฝัน จนในภายหลังมามีชื่อเสียงในฐานะนักเขียนวรรณกรรมเยาวชนโดยใช้นามปากกาอีกนามหนึ่งว่าวาวแพร มีผลงานต่างๆปรากฏเช่น พราวแสงรุ้งเด็กน้อยเพลงดวงดาวเด็กชายจากดาวอื่นจะล่องลอยไปในฟากฟ้าดอกไม้และสายฝน และเทวดาพเนจร ภาพรวมในฐานะนักเขียนนักประพันธ์มกุฏ อรฤดี มีบุคลิกของความเป็นครูอยู่ในตัวเองตลอดมา แต่เพราะหน้าที่ของคนทำหนังสือในฐานะบรรณาธิการ เขาจึงเริ่มสนใจเรื่องระบบหนังสือในเมืองไทยทั้งในแง่ของการผลิตและการอ่าน มกุฏมีความปรารถนาอยากให้คนรุ่นใหม่อ่านหนังสือมีคุณภาพ และปรารถนาอยากให้คนรุ่นใหม่รู้จักการทำหนังสือมีคุณภาพ ด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุนี้เขาจึงได้เสนอหลักสูตรอบรมบรรณาธิการและก่อตั้งโรงเรียนวิชาหนังสือขึ้นมาเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ให้แก่มหาวิทยาลัยต่างๆจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2540 หลักสูตรบรรณาธิการศึกษาจึงก่อเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและต่อมาที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา เพื่อแก้ปัญหาระดับชาติทั้งในเรื่องการอ่านและการผลิตหนังสือคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรม เขาได้ก่อตั้งคณะเตรียมงานในโครงการสถาบันหนังสือแห่งชาติขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2546 โดยใช้ทุนทรัพย์ของตนเอง โดยหวังจะผลักดันให้เกิดสถาบันหนังสือแห่งชาติในฐานะขององค์กรมหาชน แต่การทำงานในวิสัยทัศน์ดังกล่าวของเขา ถูกนักการเมืองในสมัยนั้นนำไปบิดเบือนเจตนาจนกลายเป็นอย่างอื่น แม้จะรู้สึกล้มเหลวแต่เจตนารมณ์ของเขาในเรื่องดังกล่าวนั้นยังคงอยู่ ปัจจุบันเรามีหอภาพยนตร์แห่งชาติในฐานะองค์กรมหาชนแต่ทำไมเราไม่มีสถาบันหนังสือแห่งชาติในฐานะอุดมคติของคำว่าหนังสือ ทั้งในเรื่องรากเหง้าทางความคิดและการสร้างสรรค์ร่วมสมัย ทำไมสิ่งนี้จึงกลับเป็นเหมือนข้อต่อที่หายไป และไม่มีวิสัยทัศน์ที่จะปรับเปลี่ยนให้เกิดเป็นองค์กรมหาชน เพื่อที่จะทำให้หอสมุดแห่งชาติและหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ที่มีสภาพเป็นแดนสนธยามากขึ้นเรื่อยๆนั้นเป็นสิ่งที่มีชีวิตชีวากลับคืนมา นี่คือปัญหาระดับโครงสร้างที่ครั้งหนึ่งมกุฏได้เขียนข้อความแสดงทัศนะของเขาไว้ว่า ประเทศไทย หากรัฐบาลไม่เพาะเมล็ดพันธุ์การอ่านการเรียนรู้ และสรรพวิชาที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนจัดการด้านความรู้ความคิดความเข้าใจระบบหนังสือตั้งแต่รากให้อย่างลึกปักโคนมั่นคงทั่วถึงเสียแต่วันนี้ อย่านับด้วย100 ปีเลย จวบวาระสิ้นโลกกระทั่งบังเกิดดาวมนุษยชาติดวงใหม่ เราก็ยังจะล้าหลังเรื่องหนังสือ สืบไปจนชั่วนิรันดร์ ด้วยจิตใจแห่งความเป็นนักเขียนและบรรณาธิการ ผู้มุ่งมั่นที่จะปฏิรูประบบหนังสือ การอ่านและการเรียนรู้ โดยเสนอแนะให้ก่อตั้งสถาบันหนังสือขึ้นเป็นองค์กรมหาชน ความสำคัญในวิสัยทัศน์ดังกล่าว สำนักช่างวรรณกรรมจึงขอกล่าวประกาศเกียรติ ให้มกุฏ อรฤดีเป็นนักเขียนช่อการะเกดเกียรติยศประจำปี 2553 ขอพวกเราณที่นี้จงมอบเกียรตินี้ ด้วยการลุกขึ้นปรบมือให้เกียรติด้วย ขอเชิญ
ขอเชิญคุณมกุฏ อรฤดีครับ นักเขียนช่อการะเกดเกียรติยศประจำปี 2553 ครับ ขอเชิญพี่สุชาตินะครับมอบโล่นะครับ ให้คุณมกุฏนะครับ รวม เป็นโล่นักเขียนช่อการะเกดเกียรติยศประจำปี 2553 นะครับ และหนังสือที่ระลึกด้วยนะครับ